ให้เสียงภาษาไทยโดย BonnieKung ตัวอย่าง ได้เริ่ม ขึ้นแล้ว กฎห้ามกินคน
I say either, you say either, I say neither, and I say neither, neither, either, neither, neither. Let's call the whole thing off.
Ta-da! ซอสเด็ด
อะไรนะ
มัมมัม
สวัสดีเอ็ดดี้
หวัดดีครับคุณนายเฉิน
สวัสดี Venom
นี่ฮาวคุณนายเฉิน
เขาพูดว่าสวัสดีนะ
One is the loneliest number that you'll ever
ฉันคิดถึงแกนะเอ็ดดี้
Two can be as bad as one. It's the loneliest.
เพราะว่าแกกับฉันมีอะไรที่เหมือนกัน ปีนี้เฉพาะในโรงภาพยนตร์ ทุกๆอย่างที่เราทำไป เราทอดทิ้งใครไป และเราใยดีเขาแค่ไหน หลบอยู่ในมุมมืด รอคนมาช่วยแบบลมๆแล้งๆ ยินดีต้อนรับกลับนะเอ็ดดี้บล็อก ไม่ได้เจอกันนานเลย ฉันโคตร คิดถึงแกเลยว่ะ บังเกิดแน่ความบรรลัย ความบรรลัยบังเกิดแน่ Venom:Let There Be Carnage
ช็อกโกแลตยังไม่มาส่งเลยนะ
ไม
คุณรับปากแล้วนี่
่
แล้วยังไงล่ะ จะเลิกปกป้องฉันเหรอ
ฉันยินดีที่จะเขมือบคุณนายเฉิน
ไม่ แกจะกินคุณนายเฉินไม่ได้
ฮะ
เปล่าครับ เร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์